ก็กราบสวัสดีทุกๆคนเลยนะครับ วันนี้เราก็จะมาสรุปอัปเดตของ Anime Final Strike นะครับ ก็จะมีตัวละครเข้ามาใหม่ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันเลยครับ อัปเดต 1.0 นะครับ unit ใหม่จะมีทั้งหมด 10 ตัวละครนะครับ นี่คือจากแบนเนอร์นะ ก็จะมีตัวละคร 4 ตัวจากแบนเนอร์ แล้วก็ตัวลับก็จะหาจากอีเวนต์นะ แล้วก็นี่คือร่าง EVO ของแต่ละตัว แล้วก็ตัวละครอย่างเออร์วินก็จะเป็น shiny กับธรรมดานะ ก็เออร์วินก็จะมาดูตรง part ตรงนี้เลยครับ มันจะอยู่ตรงนี้ครับ อยู่ตรงเลเวล100นะเออร์วินเนี่ย แล้วก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูตัวละครที่อยู่ในแบนเนอร์พวกนี้ครับ ก็เราอธิบายแค่ 4 ตัวบนก่อนนะครับ 4 ตัวบนก็จะหาจากตู้แบนเนอร์หมดเลยนะ ก็เดี๋ยวเราพาไปดูกันเลยครับ อันนี้ครับ 3 ตัวละครนี้เป็นตัวละครระดับ mythic นะ แล้วก็ตัวละคร legend จะมีตัวหนึ่งครับ ก็ยังไม่แน่ใจว่าตัวไหนเก่งนะครับ ยังไม่ได้ไปดูเลยครับว่าตัวไหนเก่งตัวไหนไม่เก่งบ้างครับ เดี๋ยวเราจะพามาดูพอเรามาถึงตรง raid นะครับ ตรง raid นี้นะครับ มันจะเพิ่มนารูโตะมาใหม่นะครับ เดี๋ยวพี่พาไปดู ก็ตอนแรกมันก็จะเป็นธงนะครับ ใช้ธงแรก ตอนนี้มันก็เพิ่มหมู่บ้านโคโนฮะเข้ามาละ ของที่เมื่อก่อนอยู่ในอีเวนต์เก้าหางนะครับ จะอยู่ตรงนี้หมดแล้วนะ แล้วก็ตัวละครที่ถูกเอาออกไปก็คือตัวละครอย่างโอบิโตะนะ ตัวนี้ครับ ตัวละครโอบิโตะหาไม่ได้แล้วนะครับ แล้วก็เราจะมาตรงนี้ครับตัวละครที่หาได้อยู่ณปัจจุบันก็คือตัวละครอย่างมินาโตะนะ โอกาสออก 0.5% จะอยู่ในนี้แหละครับ ตรง rate นะ A4 ตอน rate ก็มีแค่นี้ครับ เดี๋ยวเราจะไปอธิบายตรง story กันต่อเลย ก็แนะนำให้ลง story ให้หมดเลยนะ ลง story หมดก็ของ EVO ตัวละครใหม่ๆก็อยู่ในนี้นะ นี่ครับ แล้วก็สิ่งที่ทุกคนอยากหาที่สุดก็คือกุญแจนะครับL1 ก็จะได้ 25 เปอร์นะโอกาส drop กุญแจ แล้วก็ L2 ก็ 30 เปอร์ แล้วก็ L3 ก็ 35 เปอร์นะ ก็มีแค่นี้ครับสำหรับ story ก็เดี๋ยวเราพาไปดูอีเวนต์กันเลยตรงนี้ก็คืออีเวนต์นะ คือ key หลักของอัปเดตนี้ ก็เดี๋ยวเราเข้ามาดูกันเลยครับการลงจะใช้กุญแจนะ กุญแจที่เราหาจาก Legend Stage เมื่อกี้ครับ ก็มาลงตรงนี้ได้เลย ก็ใช้กุญแจทองนะลง1อันมันจะมีโอกาส drop กุญแจทองมาให้เราอีกหนึ่งแล้วก็จะมีโอกาส drop กุญแจระดับแดงที่หาตัวลับอีกหนึ่งนะ ก็ตรงนี้แหละครับ ก็ลงปกติไปก่อนนะสำหรับคนที่ยังไม่มีกุญแจแดงก็ลงไปก่อนแล้วก็ เดี๋ยวถ้าเรามีกุญแจแดงเยอะๆเราค่อยมาลงตรงนี้ครับแล้วมันจะมีโอกาส drop กุญแจ ทองกับกุญแจแดงด้วยตรงนี้แล้วก็จะเป็นตัวลับครับ แล้วก็ร้านค้ากิจกรรมนะ ก็นี่ก็ คือของ ก็นี่ก็คือแคปซูลนะที่เหมือนของมินาโตะครับตรงนี้ก็คือเอาไว้หาของ อีโวตัวลับเลยของต่างๆตามนี้เลย ก็อันนี้ก็คือแคปซูลนะก็เอาไว้หาของอีโวตัวลับ ก็จะมีของตามนี้เลย แล้วก็รางวัลประจำวันนะก็เข้ามารับได้ครับใครที่ เล่นนะ ก็นี่คือ top 1ถึง 1ถึง100กับ top 101ถึง500นะจะได้ของรางวัลตามนี้เลย ก็อัปเดตนี้ก็มีตามนี้เองนะครับแล้วก็จะมีตัวละครถูก nerf ถูก buff มานิดๆหน่อยๆครับแต่ตัวละครที่ถูก buff แน่นอนเลยก็คืออิจิโกะนะและตัวที่โดน nerf หนักๆก็จะมีอยู่2ตัวก็คือตัวละครอย่าง โอบิโตะกับนารูโตะนะ2ตัวนี้คือโดนหนักครับ ก็ตัวที่โดนน้อยๆเราจะไม่พูดถึงครับ ของอีโวตัวลับก็จะคือชิ้นแดงชิ้นนี้ครับมันสามารถหาได้จากแคปซูลนะ แคปซูลตรงนี้ครับ แล้วก็มาเปิดหาอีกทีนึง ก็ของก็มีตามนี้เลย ก็ ย้ำอีกทีนะครับตัวละครอย่างโอบิโตะ ไม่สามารถหาได้แล้วนะครับพี่ไปหาข้อมูลหมดแล้ว ก็คลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ครับสรุปอัปเดตจบแล้วครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่หน่อยครับ